รอบรู้วิทยาศาสตร์ไปกับพี่สายบอย สวัสดีครับน้องๆ โลกวิทยาศาสตร์น่ารู้วันนี้ พี่สายบอยจะพูดถึงเรื่องแรงอีกครั้งหนึ่งครับ น้องคนเก่งยังจำได้ไหมครับว่า แรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ พี่สายบอยจะบอกน้องๆอีกด้วยว่า การดันวัตถุให้เคลื่อนที่นั้น เราต้องออกแรงกระทำต่อวัตถุ ถ้าออกแรงมาก วัตถุจะเคลื่อนที่เร็ว แต่ถ้าออกแรงน้อย วัตถุก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าด้วยนะครับ และน้องๆครับ ถ้าเกิดว่ามีหลายแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน วัตถุก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น แต่ถ้าหากมีแรงมากระทำในทิศทางตรงกันข้าม วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้านที่มีการออกแรงมากกว่า เหมือนกับการเล่นชักเย่อไงล่ะครับ เด็กๆ น้องๆครับ พี่สายบอยกำลังจะอธิบายให้น้องๆฟังเรื่องแรงลัพธ์ แรงลัพธ์ก็คือ ผลที่ได้จากการรวมแรงที่กระทำต่อวัตถุ ซึ่งหักล้างจากแรงที่กระทำในทิศตรงข้าม อย่างเช่น การเล่นชักเย่อที่พี่สายบอยได้ยกตัวอย่างไปแล้ว ก็มีแรงลัพธ์นะครับ วิทยาศาสตร์ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆคนเก่งของพี่สายบอย แล้วพบกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ